ในบันทึกการภาวนาของท่านโอภาโส ท่านได้เปิดเผยประสบการณ์ อันล้ำค่าอย่างกระชับถึงการเข้าถึงความว่างหรือธาตุรู้ที่อุบัติขึ้นเองเป็นครั้งแรก เมื่อปีพุทธศักราช 2540 ซึ่งท่านเรียกขานว่าความว่างหรือธาตุรู้ตัวแรกนี้เป็นเสมือนจุดเริ่มต้นแห่งการเดินทาง และจิตของท่านก็ดำรงอยู่กับความว่างนั้นอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา ในช่วงระยะเวลานั้น ท่านได้หมั่นเจริญสัมปชัญญะคือการระลึกรู้ตัวอย่างผ่อนคลายอยู่เป็นนิจ โดยมิได้คาดหวังผลลัพธ์อันใดเป็นการเฉพาะเจาะจง ทว่าท่านเพียงรับรู้ถึงความเบาสบายที่เกิดขึ้นจากการอยู่กับความรู้ตัวนั้น ซึ่งแตกต่างและประณีตกว่าการไปยึดติดอยู่กับความว่างหรือความคิดปรุงแต่ง จึงตัดสินใจดำเนินชีวิตไปพร้อมกับการเฝ้ารู้ตัวเช่นนั้นเรื่อยมา แต่เมื่อใดที่ท่านตั้งใจดำรงอยู่ในความรู้ตัวอย่างจริงจังมากขึ้น ปรากฏการณ์อันหลากหลายก็เริ่มปรากฏขึ้นทีละเล็กละน้อย ทำให้ท่านได้ประจักษ์แจ้งถึงผลของการปฏิบัติได้อย่างชัดเจนเป็นลำดับ จนกระทั่งปีพุทธศักราช 2554 ความว่างหรือธาตุรู้ตัวแรกนั้น ก็ได้หลุดพ้นไปต่อหน้าต่อตาของท่านอย่างน่าอัศจรรย์ และนับจากวินาทีนั้นเป็นต้นมา ท่านก็ได้เริ่มต้นดำรงอยู่กับความว่างที่สอง ตราบจนถึงปัจจุบันในปีพุทธศักราช 2568 ด้วยประสบการณ์ที่ได้ใช้ชีวิตอยู่กับความว่างแรกเกือบ 15 ปี และอยู่กับความว่างที่สองอีก 14 ปี ท่านจึงได้ประจักษ์แจ้งด้วยตนเองอย่างชัดเจนว่า จิตของผู้ใดก็ตามที่เข้าถึงความว่างเกิดขึ้นเอง และสามารถทรงอยู่เช่นนั้นตลอดเวลาโดยไม่มีการเข้าออกนั้น หากปรารถนาที่จะพัฒนาไปสู่ความว่างที่สอง ก็จะสามารถก้าวหน้าไปได้อย่างราบรื่นและง่ายดายกว่าผู้ปฏิบัติในแนวทางอื่น ทว่าเป็นที่น่าเสียดายยิ่งนักที่ส่วนใหญ่แล้ว ผู้ปฏิบัติมักจะไม่มีใครพัฒนาต่อไป เพราะเข้าใจผิดว่าความว่างแรกที่ตนเข้าถึงนั้นคือสภาวะสูงสุดแห่งจิต และคิดว่าการปฏิบัติธรรมคงสิ้นสุดลงเพียงแค่นี้ จึงทำให้พลาดโอกาสอันยิ่งใหญ่ ในการก้าวข้ามไปสู่ความหลุดพ้นที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง